สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ เขาเอิ้นหยังก็ตะกร้าบ่
อืม
ตะกร้าใบละ อันที่จริงร้อยห้าสิบพี่น้องแต่ว่าเฮาต่อเอาร้อยสามสิบพี่น้องว่างามบ่
จะกล้าทำด้วยมือดิพี่น้อง
ทำด้วยมือ อันนี้มันทนเลยเนาะ
ทน
เออ เพราะว่าเอาเพราะว่าหยังเพราะว่าไว้ถ้าใส่อัน
เครื่องสำอาง
ไว้ถ้าใส่ของใส่น้ำใส่หยังเฮาไปอันวัดไปว่าก็ได้เด้นี่พี่น้อง
อืม
เฮาใส่อันเครื่องสำออกสำอาง นี่
อืม
ยามเฮาไปทุหลอกทุละไปนอนโรงพยาบาลโรงพยาบาลใส่น้ำใส่ถ้วย ได้เบิดแบบนี้ดีนี่ มีฝาปิดด้วยตึ๊บ ซื้ออยู่อัน วัดหลวงปู่ศิลาเด้พี่น้อง วัดอิหยังก่อน
วัดพระธาตุหมื่นหิน
เออวัดพระธาตุหมื่นหินพี่น้องก็ลืมซื้อนี่นะงามงาม สองผัวเมียเขาเจ้าเฮ็ด ถักสดๆเลยพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่เนาะ แบบใบละร้อยก็มีแต่ว่ามันมันจะบ่เป็นลวดลายแหม มันบ่ค่อยงาม อันนี้ ก็ดีอยู่พี่น้อง ร้อยสามสิบงามอยู่มันทนเนาะมันทนเด้นี่ อันนี้นะคะ พี่น้องเขายังบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเด้อยังไม่รู้ว่าอะไร อันนี้เรามี FC แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้จากชลบุรี ว้าว ดีจังเลย
มาเบิ่งพี่น้องว่าเป็นอีหยัง
อันนี้แฟนคลับอัน จากเฟซนะคะพี่น้องที่เราสร้างรายได้นะคะทำคลิปเรียว นี่ เรามีแฟนคลับขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อ นี่แต่ว่าเราขอบคุณท่านมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวเฮายังบ่ฮู้เด้อพี่น้องว่าเป็นอีหยังเพิ่นส่งมาให้สองอย่าง เพิ่นส่งมาให้แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว เพิ่นจังส่งแชทมาบอก เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะว่าเป็นอะไร ชื่อที่อยู่ผู้รับถูกต้องนะคะ กัญญารัตน์กัญญารัตน์ กัญญารัตน์กุชินารายณ์นะคะพี่น้อง แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แน่นเฮาก็เฮาก็ดีใจอยู่เด้พี่น้องเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มี แฟนคลับกับเพิ่นนะคะ มีแฟนคลับมี เอฟ ไว้อีหยังเนาะ
เสื้อผ้า
แดงกับดำคืออหย่างล่ะ แดงนี่คืออะไร ข้างเปิดที่ใส่ อืม
แกะทีละกล่องพี่น้องเลย
อ๋อ พี่น้อง
เป็นเสื้อ
ว้าว เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ เป็นเสื้อแขนยาว อ๋อ เพิ่นก็สิเห็นอัน เฮาโพดว่าเฮาหนาวไหมพี่น้อง นี่ สีแดง งามว่าพี่น้องกับงามอยู่พอใส่อยู่ดอก นี่งามอยู่ สวยอยู่นะคะ สวยไหมคะคุณ
สวยสวยสวย อืม
งามอยู่พี่น้อง โอ้สีแดง
เป็นเป็นวัยรุ่นจากน้อยพี่น้องเลย
วัยรุ่น
เบิ่งตัวนั่นเป็นอันหยังเป็นน่ะ
อาจจะอาจจะ โอ้พี่น้องอันนี้เป็นส่งวอร์ม
เป็นกางเกง
โอ้เป็นชุดเนาะ
อืม
เป็นชุดกันหนาวเด้พี่น้องนี่นะ
โอ้ขายาวตรงนั้นน่ะ
นี่เด้ ฮึ
พอดีเลยนะให้ลูกชายใส่พอดีเลยนะ
พอดีเนาะ
เออ โอ
สำหรับลูก้ชาย
ขอบคุณ thank you thank you หลายๆเด้อครับเด้อ
พอใส่บ่ได้บ่
พอใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็ มันรุ่นเกินบ่
โอ้มันคือเด็กน้อยแหมเครื่องเกงเด็กน้อยพี่น้อง
อืมคือเด็กน้อยอืม คือของเด็กน้อย
เป็นลูกชายใส่พอดี ลูกชายใส่พอดีโอ้แม่ก็สิใส่บ่ได้บ่ ได้อยู่
อืมเบิ่งอันนั้นบัดนี้ อันนั้นมาลุ้นกันว่าเป็นอะไร
มารุ้นกันว่าเป็นอะไรนะคะโอ้ เรามี เอฟ ซี แล้วนะคะ ถึงบ่ดังเฮากับมี เอฟ ซี อยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ถึงไม่ได้อุ้ย
เนี่ย
คืองามแท้
สวยสีชมพูกับสีอะไร ดำอีกแล้ว
อุ้ย ดำ อุ้ยมิกกี้เมาส์
ชมพูกับดำ
มิกกี้เมาส์ ป๊าด
โอ้งามงามตัวนี้งามอยู่นะ
ว้า ว โอ้โห
สีชมพูงามพี่น้อง
โอ้โหอันนี้เราน่าจะใส่ได้เนาะ
อืม
นี่พี่น้อง อุ้ยพี่น้องมิกกี้เมาส์งามอ่ะ สวยนะคะผ้า ผ้าก็แบบว่าไม่หนามากแต่ว่าใส่อุ่นอยู่ มีหมวก ว้าว อันนี้เป็นส่งเด้พี่น้อง
อืม ได้สองชุดพี่น้อง
อืม
สองชุดสองชุดพอดี
ส่งกับเป็นมิกกี้เมาส์
อืมมิกกี้เมาส์
มันมันมันคล้ายๆว่าเป็นชุดกันหนาวอะเนาะไอ้เนาะ
อืมอืม
จะใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่นะคะน่ารักมากเลย แต่ว่า เราแก่แล้วนะคะแต่ว่า ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ ยังได้อยู่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะท่านให้มาเท่าไหร่ขอให้ท่านได้กลับคืนเยอะๆเยอะๆเยอะๆกว่าเดิมนะคะขอบคุณแฟนคลับจากชลบุรี ได้ชุดกันหนาวสองชุดเลยนะคะ นี่ สีแดง นี่สีแดงอันนี้ลูกชายเราจะใส่บ่ถ้าว่าใส่กับแม่สีใส่ผู้เดียว
เพิ่นน่ะ
แต่ว่ากางเกงแบบนี้ลูกชายชอบใส่อยู่นะ
อืม
เห็นเขาใส่
อืมงามอยู่พี่น้อง
เป็นแบรนด์ของเขาเลยเนาะนี่เนาะ
อืม
เป็นยี่ห้อของเขาเลยเนาะเนาะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็คืออันนี้อันนี้ก็คืออันนี้อุ้ยน่ารักค่ะ อันนี้ก็ชมพูอ้าว ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆด้วย วันนี้เราก็ดีใจนะคะ เออเราก็ไม่คิดว่าช่องเรามันไม่ไม่ได้ใหญ่โตไงผู้ติดตามแค่หมื่นกว่าคน ผู้ติดตามแค่หมื่นกว่าคนพี่น้องแต่ว่าเราก็มีแฟนคลับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลงเฟซนะคะแล้วก็จะขอบพระคุณ ที่ท่าน ส่งมาให้เรา กับพ่อใส่อยู่ดอกพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่นมีน้ำใจเนาะ เพิ่น
ก็บ่หนาบ่บางเนาะพอดี
เออ
ใช้ง่าย
เพิ่นกะสีห่างเฮาอยู่เพิ่นจังไห้เฮา
อืมใช้ง่ายพี่น้อง เนื้อผ้าก็ดีอยู่ เนื้อผ้าก็ดีอยู่ใส่ลงเบิ่งก็น่าเสียไหม สวมเบิ่งก็น่าสีชมพูไหม เออสวมให้เพิ่นเบิ่งได้ตัว อืม
อุ้ยไม่อึดอัดนะคะ
ปึ๊บโอ้กันหนาวยามนี้พอดีเลยพี่น้อง นี่พอดีเลยพี่น้อง
พี่น้องคอยจะไปใส่ขายเหล็ก
อืม
ใส่ขายเหล็กได้อยู่ดีเนาะมัน
อืมงามอยู่พี่น้อง
เนี่ยสวยเนี่ย ไม่ปงไม่ปูไม่อะไรเลยเนี่ยน่ารักสวย นี่ นี่ ดีอยู่ดีเนาะอายเนาะ
อืม งามอยู่
เนี่ยผ้าก็พอดีนะคะ นี่ พอดีพอดี
กางเกงที่สวมมันก็น่ะ
กางเกงจะได้ไหมคะ
อืม สวมมาเบิ่ง มันยืดเนาะมันได้อยู่เลยล่ะ
เออมันยืด
อืม
อุ้ยได้
อืม พอดีเลยนะ เป้งเลย เป้งเลยนะครับ
ว้า อุ้ยเป็นชุดดีแท้ว่าน่ารักแท้
งามอยู่งามอยู่ดอก
งามเนาะ
อืมงาม
เดี๋ยวเราจะลองลองเสื้อสีแดงนะคะกางเกงก็ต้องใส่ได้ โอ้ โอ้ กำลังลองสูตรอยู่นี่ อันนี้ก็จะใส่เดียวกันบ่
อืม ใช่เดียวกัน อืมสีนี้ก็งาม
สงสัยจะเสร็จแม่เบิดบ่
ฝน <laughs> โอ้ยให้ลูกจากชุดได้ท้อ งาม
มันสิเอาบ่ล่ะ
งามคนละแบบ
เนาะมันสิเอาบ่ล่ะ
งามคนละแบบนะครับ อืม
สีนี้มีหญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
อืมใช้ระเบิดแล้วใช้ได้เบิดแล้วสีมันงาม
แต่ว่าตัวนี้เหมือนเหมือนมันจะรัดๆต้องเป็นหุ่นลูก
อืม อืม
โอ้ยพี่น้องข้าจะร้องสุดเดี๋ยวสิไปกินข้าวล่ะ
อืม
แม่เอิ้นล่ะ เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนบ่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย
นี่ชุดงามๆพี่น้อง